อีกหนึ่งประเด็นนะครับอย่างที่ทางด้านคุณสุประชัยได้เกริ่นไปเรื่องของการปรับลดมุมมอง
ครับ
นะเป็นตัว Outlook ใช่ไหม
อ่า
ของ Moody
ของมูดี้
นะครับก่อนหน้านี้มีการปรับลดมุมมอง
ครับ
ต่อประเทศไทยต่อเศรษฐกิจไทย
อืม
ที่เกิดขึ้น
ใช่
คือเครดิตยังคงเดิม
ครับ
แค่มองว่าไทยยังมีความเสี่ยง
อืมฮึ
จะเจอกับเหตุการณ์หลายๆอย่างในอนาคต
อ่า
ทั้งเรื่องของตัว ภาษี
ครับ
ตอบโต้จากสหรัฐ
อืมฮึ
รวมถึงภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันอาจจะชะลอตัวขึ้น
ครับ
หลังจากนี้
อืม
มันก็จะมีผลต่อบ้านเราด้วย
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง Moody เองก็มีการ มาปรับลดมุมมอง
อือฮึ
กับแบงก์ไทยเพราะเขามองว่าเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
ใช่ใช่
ภาคธนาคารภาคการเงินก็จะได้รับผลกระทบ
อือฮึ
ไปด้วยเช่นเดียวกัน
อ่าใช่นะครับแล้วก็เป็นที่มานะครับว่า ทาง Moody Rating นะฮะได้มีการปรับมุมมองอย่างที่คุณจันทร์พรพูดถึงนะเป็นเอาลุกนะความตัวของสถาบันการเงินไทยทั้ง7แห่งนะครับ
ครับ
จากเดิมเนี่ยเขา อยู่ที่คงที่นะครับหรือว่า stable
Stable
นะฮะก็เป็นเชิงลบหรือว่า negative นะครับ ธนาคารที่ได้รับเกียรติในการปรับลด <laughs> มุมมองนะครับจาก
มีรัฐ2แห่งแล้วก็แบงก์พาณิชย์อีก5แห่ง
ครับ นะครับเอาอย่างตัวของธนาคารกรุงเทพ
ครับ
BBL นี่ก็โดนนะครับแล้วก็จะมีอย่างธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคาร ตัวของ SCBX ด้วยนะ แล้วก็ธนาคารทหารไทยธนชาติหรือว่า TTB นะครับแล้วก็จะมีตัวของ EXIM Bank อันนี้ก็โดนด้วย
ครับ
นี่มองในเชิงลบนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้นะฮะก็ถูกมองผ่านทางคุณมงคลพงษ์เพตานะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์ การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะครับมีมองว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มูดี้มีการปรับมุมมองแนวโน้ม ในแง่ของ สำหรับของประเทศนะครับจากคงที่เป็นเชิงลบอันนี้ก็คือว่ามันเป็นผลพวงไงพอปรับประเทศแล้วไอ้องคาพยพต่างๆที่กับประเทศไทยก็โดนไปด้วยนะครับนะครับตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับของความในแง่ของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การคลังของประเทศที่ดูแล้วจะอ่อนแอลงนะครับท่ามกลางภาษีศุลกากรใหม่ของสหรัฐอเมริกาและความไม่แน่นอนของโลกที่เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลต่อโปรไฟล์เครดิตของธนาคาร
ใช่ ใช่ครับ
ที่จะประสบปัญหาจากการเติบโตในแง่ของสินเชื่อและปัญหาการควบคุมเรื่องของสินเชื่อด้อยคุณภาพจากกรณีของโควิดก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเขาย้อนไปดูว่าตอนนี้มันมีความเสี่ยงแล้วนะ
ครับ ใช่
จากภาพรวมของ ประเทศมาถึงแบงก์แล้วก็เหตุการณ์ที่เคยมีการปรับลดมุมมองก่อนนั้นคงจำกันได้โควิดไงอันนี้ก็ทำให้การสินเชื่อจำกัดจำเขียดมากขึ้นนะฮะการเติบโตอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ
ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านคุณมงคลยังมองนะครับว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็น sentiment เชิงลบต่อราคาหุ้นของกลุ่มธนาคารทั้ง 7 แห่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากพิจารณาเปรียบเทียบกับกรณีที่สถาบันการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ S&P ที่ได้ปรับลดเรตติ้ง 4 ธนาคารไทยลงเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาของปี 2567 นั่นคือ SCB KBANK KTB และ TTB นะครับซึ่งพบว่าราคาหุ้นทั้ง 4 ธนาคารลดลงมาประมาณ 3% และเด้งกลับภายใน 1 สัปดาห์
อืม
ส่วนครั้งนี้เนี่ยของ Moody เนี่ยปรับลดเพียง Outlook เท่านั้นจึงมองว่าราคาหุ้นมีโอกาสที่จะลดลงน้อยกว่ารอบที่
อือฮึ
S&P มีการปรับลดเครดิตก่อนหน้า ดังนั้นนะครับจึงยังคงให้น้ำหนักหุ้นกลุ่มธนาคารเท่ากับตลาด
อือฮึ
และเลือก KTB เป็นหุ้นเด่นสุดในกลุ่มพร้อมแนะนำให้ซื้อราคาเป้า 25 บาท
อือฮึ
ถ้าดูจากราคาปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ยังมีราคาอัพไซด์อยู่ 15% วันนี้เนี่ยล่าสุด
อืม
KTB เนี่ยราคาอยู่ที่ 21 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้น
อืม อืม
นะครับก็ราคายังเท่ากับราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
นะครับอันนี้ก็ในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอโดยคุณมงคลพ่วงเพตานะครับมาดูอีกหนึ่งมุมมองนะครับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับก็มองว่าจากกรณีที่มูดี้ มีการปรับลด outlook ของธนาคารของไทยอย่างที่ปรากฏเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นมุมมองเชิงลบต่อ sentiment นะครับแต่ในทางปัจจัยพื้นฐาน ก็มองว่าผลกระทบต่อต้นทุนทางการเงินของกลุ่มธนาคารดังกล่าวยังเป็นไปอย่างจำกัดเพราะเขาไม่ได้ลดอันดับเครดิตไงแค่ลดมุมมองเพราะฉะนั้นในแง่ของจะไปกู้จะไปออกตราสารอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ากระทบอย่างจำกัดนะครับเนื่องจากว่าสัดส่วนการใช้เงินลงทุนจากตราสารหนี้ของกลุ่มนี้ไม่ได้สูงด้วยนะครับคือก่อนหนี้น้อยกู้น้อยนั่นเองนะครับ
ครับ
แต่ถือว่ามีน้อยนะครับเมื่อเทียบกับหนี้ที่มีดอกเบี้ยนะครับ ที่แบงค์เขามีอยู่ไงคือแบงค์เนี่ยตอนนี้คือง่ายคือเขามีหนี้ที่เขามีรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยจากพวกเราทั้งหลายแหล่ที่ไปกู้ใช่ไหมเป็นลูกหนี้ที่มีดอกเบี้ยค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าเขากู้น้อยไงเพราะนั้นมันกระสัดส่วนก็จะแน่นอนนะกระทบแบบจำกัดจำเขียดนะครับโดยในส่วนของ
ครับ
BBL นะครับเขายกตัวอย่างว่า BBL มีการใช้ตราสารหนี้ประมาณแค่ 7% ของแหล่งเงินทุนเท่านั้นเองนะ ตามมาด้วย KTB SCB เนี่ยก็ใช้ประมาณแค่ 4% ตัวของกสิกรไทยและก็ตัวของ TTB เนี่ยแค่ 2% เอง
ครับ
เอาง่ายๆคือเขาก่อหนี้น้อยแบงค์เขามีเงินอยู่แล้วคุณจตุพร
ใช่ คือกระทบเนี่ยกระทบเพียงแค่ว่า
อือ
รายได้เนี่ยมันจะลดลง
อือ อืม
ในมิติเรื่องของตัวกำไร
ครับ
จากดอกเบี้ย
อืม
ที่มันเกิดขึ้น
นะครับ
ส่วนความเสี่ยงเนี่ยผมว่ามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารไทย
อือ อือ
เเขาเอาสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีต
อือฮึ
อย่างกรณีต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้น
ครับ
เหตุการณ์ เศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ย
อือฮึ
มาทบทวนบทเรียน
อืม
จนอาจจะทำให้เรื่องของการปล่อยสินเชื่อในปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
เขามีความระมัดระวัง
อ่า
มาก
อ่า
อย่างภาคอสังหาเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะฮะ
อือฮึ
ถูก cancel
อ่าฮะ
เขาเรียกโปรไฟล์
ถูกปฏิเสธ
ถูกปฏิเสธโปรไฟล์ของคนผู้กู้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ไม่ผ่านนี่เยอะมาก
อ่าครับก็เรียกว่าเอาง่ายๆคือถ้าในเชิงของแบงก์เองเขาบอกว่าเขา <coughs> ระมัดระวังในแง่ของการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
แต่ในแง่ของประชาชนทั่วไปเราบอกแบงก์เคี่ยว
เคี่ยว
เคี่ยวนะเคี่ยวรากดินเนี่ยเดินไปเนี่ยแกลกแกลกแกลกแล้วเคี่ยวรากดินนะฮะสำหรับในแง่ของแบงก์ต่างๆก็ด้วยเงื่อนไขหลายๆเรื่องเงื่อนไขด้วยฮะเรื่องของการตั้งสำรองต่างๆเนี่ยก็คือเป็นที่มาของความเคี่ยวอย่างที่คุณจตุพรบอกนะฮะอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานเราได้เห็นเทปของทางคุณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกัน
ใช่ ครับ อืม
คุณอะไรอ่ะ
อ่า
อสังหาริมทรัพย์อ่ะปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
30-40% ปีนี้ 50% นะ
อืม
ยอดที่ถูกปฏิเสธ
นี่ไง
โอ้ทำให้อสังหาก็ต้องปรับว่าเอาอย่างสุภละคุณอะไรเนี่ยจากเดิมเป็นบ้านระดับประมาณสัก3ล้านเขาอัพขึ้นเลย5ล้านถึง12ล้านเพราะกลุ่มนี้
ครับ ครับ
เอาง่ายๆคือกลุ่มฐานลูกค้ากลุ่มที่ซื้อ5ล้านถึง10ล้านเนี่ยแบงก์ปฏิเสธน้อยไง เมื่อเทียบกับ3ล้านลงมานะฮะก็เลยต้องปรับกลยุทธ์เพื่อรับตรงนี้เหมือนกันเพราะแบงก์แกลกแกลกแกลกอยู่เคี่ยวลากดินอยู่นะตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะทางเอเชียพลัสก็มองในมุมนี้ในมุมของแบงก์เองนะฮะอย่างที่บอกว่า ก็คือมีความสะท้อนความแข็งแรงนะครับคือระดับเงินกองทุนชั้นที่1นะฮะ ยังอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 18% นะก็สูงกว่าขั้นต่ำของแบงก์ชาติที่เขากำหนดไว้ว่าไม่ควรต่ำ 8.5 ด้าน สำรองที่สะท้อนผ่าน Coverage Ratio นะครับก็อยู่ที่ระดับ 180% นะ ก็จึงประเมินนะครับว่าสถานะงบดุลเนี่ยอยู่ในขั้นที่ดีนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอีกทั้งผลประกอบการในปีนี้นะครับในกลุ่มธนาคารเนี่ยเขาประเมินไว้โดยเอเชียพลัสนะครับ 240,000 กว่าล้านบาทอันนี้ทั้งปีนะโดยรวมนะครับซึ่งก็ทรงตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนอย่างไรก็ตามนะครับภายใต้เงินกองทุนขั้นที่1ข้างต้นนะครับมองว่าจะช่วยให้กลุ่มธนาคารเนี่ยสามารถรักษาการจ่ายปันผลในระดับสูง จากปีก่อนได้ โดยยังคงเลือก KTB KTB อีกแล้วนะฮะเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มธนาคารเนื่องจากว่ามีแนวโน้ม ROE สูงสุดในกลุ่ม
ครับ
Dividend Yield นะครับอยู่ที่ 7% ส่วนธนาคารขนาดกลางฮะเลือกทิสโก้นะครับอันนี้มุมมองของเอเชียพลัสมองว่า ROE เนี่ยสูงสุดในกลุ่ม ที่เป็นธนาคารขนาดกลาง อยู่ที่ประมาณสัก 16% Dividend Yield 8% นะฮะอันนี้ก็ 2หุ้นนะฮะถ้าใหญ่ๆเลือกกรุงไทย
อืม ครับ
กลางๆเลือกทิสโก้อันนี้ในมุมของเอเชียพลัสนะครับ
ครับ นี่หลายคนก็แซวนะว่าเอ๊ะกนง.ประกาศลดดอกเบี้ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ยังไม่เห็นแบงก์พาณิชย์ ประกาศลดตามเลยนะ
ใช่ ประชุมวันที่30 เมษายนประกาศตอนบ่ายนะฮะแล้วมีผลทันทีนะ
ครับ หลายคนทวงมา
แบงค์พาณิชย์ทั้งหลายครับท่าน เขาทวงมาแล้วนะฮะเมื่อไหร่ท่านจะลดครับ
<laughs> ทวงมาแล้ว เออ
ผ่านมาเนี่ยหู30 อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ดอกมันเดินทุกวันนะ
ดอกเขาเดินทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าน
<laughs> ดอกมันเดินทุกวัน
ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายแหล่ ลดได้หรือยัง ตอนนั้นก็บอกให้แบงก์ชาติลดนะฮะพอเขาลดมาแล้วแล้วมีผลทันทีด้วยนะกนง.เขามีผลทันทีด้วยแต่ยังไม่เห็นหัวหมูทะลวงฟันของแบงก์เลยนะ
ครับ เออเออเออ หรือว่าเขาหยุดยาวกันก็เลยยังไม่ได้ประกาศหรือไง
มันไม่ได้เป็นเหตุนะ <laughs> มันไม่น่าเป็นเหตุไม่น่าเป็นเหตุนะครับ
<laughs> เนี่ยนะ เออหลายคนแซวมาหลายคนแซวมาบอกว่าเออเนี่ย
ครับ
กนงก็ประกาศลดแล้วนะครับไม่เห็นมีใครประกาศลดดอกเบี้ยเงินกู้อะไรเงินฝากอะไรเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็นะเสียงสะท้อนน่าสนใจนะเพราะอย่าลืมนะฮะคนจ่ายเนี่ยเอาง่ายๆคือไอ้งวดบ้านเนี่ย
เออ ครับ
ไอ้งวดเนี่ยมันต้องจ่ายกันแล้วใช่ไหมวันนี้วันที่6เขาต้องจ่ายละ
ใช่ ใช่
โดนดอกเบี้ยเดิมไง
โดนไปโดนอยู่แล้ว
แต่งวดหน้าเนี่ยถ้าเกิดประกาศวันนี้งวดหน้าเขาอาจจะลดลงได้ไงอันนี้สำหรับดอกเบี้ยบ้านที่เขาลอยตัวนะ
ครับ
นะครับ